คลิปนี้มาจาก Liby นะครับ Liby นะฮะคือซื้อมา 4 ชิ้นด้วยกันนะฮะอย่างละ 2 นั่นก็คือตัวG Power อ่ะมาบอกต่ออันนี้กันก่อน ใครที่แบบว่าต้องการให้ผ้ามันกลับมาใหม่นะฮะผ้าหมองผ้าอะไรเนาะสามารถที่จะแบบแช่ไว้ข้ามคืนด้วยตอนแช่เนี่ยอาจจะแช่น้ำร้อนนะฮะแล้วก็ใส่ผงซักฟอกไปด้วยนะครับ แล้วก็แช่ได้เลยนะฮะเทแช่แค่นั้นนะฮะ ต้องบอกงี้ว่าโนติสไว้หนึ่ง ติ๊กไว้นิดนึงว่าสำหรับผ้าที่มันมีความแบบคราบฝังแน่นอาจจะต้องใช้แรงขยี้หน่อยนะฮะหรืออาจจะต้องแช่ความร้อนเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะถ้าเกิดแบบมันหนามันหนักมันฝังแน่นมากแต่ถ้าเกิดแบบคราบทั่วไปแบบถุงเท้าเลอะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแบบแช่ไว้ข้ามคืนได้เลยนะฮะวิธีการใช้งานก็อย่างที่บอกไปว่าเทใส่น้ำร้อน แล้วก็แบบทำให้คนให้มันเข้ากันแล้วก็เอาผ้าใส่ได้เลยแค่นั้นเองตื่นเช้ามาก็คือแบบว่า ขยี้นิดนึงแล้วก็ ซักตากแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มได้เลยนะฮะตามนี้นะฮะใครสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะฮะ G Power จาก Liby จ้า